I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays,
สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่องธีร์ หมอไฟ Camper วันนี้ครับเราจะออกไปตามหาลมหนาว ไปตามหาเพื่อนกันครับอ่ามาดูครับว่าวันนี้ใครไปกับเราบ้าง คิวคุงสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับฮางูละครับ วันนี้ฮางูไม่สบายนะครับ ทานยาแล้วก็นอนเลยนะครับ แต่ก็อยากจะไปเที่ยวด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูครับว่าเราจะไปที่ไหนกันครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราได้มีโอกาสนำเสนอสาระดีๆ มาให้คุณผู้ชมในโอกาสต่อๆไปนะครับ ไปดูกันครับว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกัน ไปกันครับไป
เด้อ ครับ วันนี้แวะมาหาเพื่อนเราครับ วันนี้กัปตันติ่งครับสวัสดีครับ
ดีครับ
วันนี้กัปตันสปอนเซอร์ใหญ่ครับเพิ่งบินกลับมามีของมาฝาก เดี๋ยวเจอกันครับ เอาฝากอะไรถึงเพื่อนๆที่ลำปางหน่อยครับ
โอเคตรงนี้เนอะแล้วก็ว่างจากกัน
อ่าไปครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับผมไป
ไปกัน
วันนี้ครับเราออกจากบ้านเราย่านสุวินทวงศ์มุ่งหน้าเข้าหนองจอก แล้วก็ไปใช้ถนนเส้นเลาะคันคลอง สิบสาม ครับ เพื่อที่จะไปบรรจบกับถนนรังสิตนครนายก จากนั้นเราก็จะขับรถตรงต่อไปยังอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ ตรงนั้นครับเราก็จะมีทางตัดออกไปยังอำเภอแก่งคอยครับ เพื่อที่จะไปบรรจบกับถนนมิตรภาพครับ พอเรามาถึงถนนมิตรภาพบริเวณอำเภอแก่งคอยครับ จากนั้นครับเราก็จะขับรถมุ่งหน้าตรงต่อไปยังจังหวัดนครราชสีมาครับ วันนี้ครับจุดหมายปลายทางที่เราจะไปเนี่ยห่างจากบ้านเราอยู่ราวๆสองร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับ แล้วก็ขับรถน่าจะใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงเห็นจะได้ครับ ตามพวกเราไปดูเลยครับว่าเราจะไปที่ไหนกัน พอเราขับรถมาถึงลำตะคองครับ ภาพที่เราเห็นครับ ขวามือเราจะมองเห็นทางด่วนมอเตอร์เวย์สายใหม่ครับ แล้วก็มีวิวภูเขา ด้านบนก็จะมีกังหันลมเต็มไปหมด ด้านซ้ายมือนะครับ เราก็จะมองเห็นอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ข้างหน้าเราครับ ช่างเป็นภาพที่สวยงามจริงๆครับคุณผู้ชม พอเราขับรถผ่านอ่างเก็บน้ำลำตะคองมาได้สักครู่ครับ สังเกตซ้ายมือเราจะมองเห็นไปรษณีย์ไทยคลองไผ่ครับ ขับเลยไปนิดนึงครับ เราจะเห็นปากทางเข้าเทศบาลตำบลคลองไผ่ครับ มีซุ้มประตูใหญ่ๆตรงนั้นแหละครับ เลี้ยวซ้ายลงไปได้เลยครับ ตรงปากทางตรงนี้นะครับ จะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับปากทางขึ้นเขายายเที่ยงเลยครับ คุณผู้ชมครับจากปากทางเราต้องขับรถตรงต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร กว่าจะถึงที่หมายของเราในวันนี้ครับ ระหว่างทางช่วงนี้นะครับ ต้นต้นทางเราจะเห็นวิวภูเขาสวยงามจริงๆเลยครับ พอขับรถมาสักครู่ครับ เราจะมาผ่านสถานีรถไฟคลองไผ่ครับ ตรงกันข้ามกันครับ จะมีตลาดนัดใหญ่มากเลยครับ จุดนี้ครับเราสามารถหาของตุนเสบียงกันได้เลยครับ พอผ่านสถานีรถไฟคลองไผ่ครับ ก็ขับรถตามทางไปเพื่อจะไปข้ามทางรถไฟครับ พอข้ามทางรถไฟไปแล้วครับ ให้เลี้ยวไปทางซ้ายนะครับ ตอนนี้ครับ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังตำบลหนองน้ำใสครับ ระหว่างทางครับ ขวามือสังเกตดีๆครับ ตรงป้ายสีเขียวๆนะครับ ฟางฟ่อนหมูกระทะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ ขอแนะนำเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถบนี้ มาเที่ยวแถวๆนี้ครับ อย่าลืมแวะอุดหนุนนะครับ ฟางฟ่อนหมูกระทะครับ เขามีสาขาที่สีคิ้วด้วยนะครับ พอเราเข้ามาในเขตตำบลหนองน้ำใสครับ เราขับรถมาสักพักหนึ่งเราจะไปเจออยู่โค้งหนึ่งครับ ตรงหน้าครับจะเป็นตึกสีเหลืองๆเป็นร้านค้าครับ ร้านใหญ่มาก แวะตุนเสบียงได้ครับ ตรงหัวมุมร้านค้าจะมีป้ายสีฟ้าๆน้ำเงินอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ให้เลี้ยวเข้าซอยไปนะครับ อย่าโค้งไปตามทางนะครับ พอขับรถเข้าซอยมาครับ ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ หก กิโลเมตรแล้วครับ กว่าจะถึงที่หมายของเราในวันนี้ครับ ตามพวกเราไปกันเลยครับ ขับรถตามทางมาเรื่อยๆครับ ก็จะไปเจอสามแยกครับ ก็ให้เลี้ยวขวาครับ ขับตรงไปข้ามสะพานครับ ซ้ายมือครับจะเห็นป้ายเล็กๆ บอกให้เลี้ยวขวาเข้าซอยด้านหน้าครับ เลี้ยวเข้าไปเลยครับ พอขับรถตามทางมาครับ จะมาเจอทุ่งกังหันลมครับ หลายสิบต้นเลยครับ สวยงามมากๆครับ พอเราขับรถมาผ่านสำนักสงฆ์คลองผาภูมิครับ ก็ให้เราขับรถขึ้นเนินไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปตามทางครับ หลังจากนั้นครับ ก็จะเป็นทางลูกรังครับ แต่ทางไม่มีหลุมไม่มีบ่อนะครับ ฝุ่นก็น้อยครับ ทางเรียบดีครับ ขับตรงต่อไปเลยครับ อีกนิดเดียวเราก็จะถึงที่หมายของเราแล้วครับ พอเราขับรถตามทางลูกรังมาได้ประมาณสักไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรครับ ก็จะมาถึงบริเวณหน้าลานที่เราจะเข้าพักวันนี้แล้วครับ ตอนนี้นะครับบรรยากาศโดยรอบครับ ก็จะออกจะแห้งๆเป็นสีน้ำตาลหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูจากฤดูหนาวไปเป็นฤดูร้อนครับ และแล้วเราก็มาถึงที่ที่เราจะพักวันนี้แล้วครับ และที่นี่ก็คือภูชมดาว Eco and Nature Camping ครับ พอเราขับรถเข้ามาถึงครับ เราก็ต้องไปลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนบริเวณภูชมดาวคาเฟ่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือกันก่อนนะครับ เรามาถึงก็เกือบจะบ่ายสองโมงครับ พอลงทะเบียนเสร็จสรรพครับ ก็ต้องรีบจัดเตรียมที่พักจุดจอดนอนของเราตามที่ทางลานเขาจัดเตรียมไว้ให้นะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ ค่อยไปฝากท้องกันที่ภูชมดาวคาเฟ่ครับ เห็นว่าที่นี่นะครับ มีเมนูอาอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็น signature ของทางลานไว้คอยต้อนรับด้วยครับ พอเราจัดเตรียมที่พักกันเสร็จสรรพครับ ตกเย็นมาครับ พระอาทิตย์ยามเย็น โอ้โห บริเวณหน้าผาเนี่ย สวยงามจริงๆครับ พี่องค์อาจสุดหล่อ เอฟ ซี ของเราก็ต้องมานั่งกินลมชมวิว พวกเราก็เหมือนกันครับ ครอบครัวพี่เด้งก็มา พี่ต้นก็มาครับ เราก็ไปดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยกันครับ พอเริ่มจะมึนๆกับน้ำเก๊กฮวยครับ ตอนนี้แหละครับ อารมณ์ศิลปินเข้าสิงครับ พอไปยืนอยู่ตรงหน้าผาแค่นั้นแหละครับ อยากจะตะโกนดังๆออกมาว่า เหินฟ้า วันนี้ครับ พี่ต้นเพื่อนเก่าของเรา เป็นเจ้าของร้านฟางฟ่อนหมูกระทะ ก็เอาหมูกระทะอร่อยๆมาฝากพวกเราด้วยครับ หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ หมูกระทะอร่อยๆ ราคาหลักร้อย แล้วก็วิวหลักล้านแบบที่นี่ครับ ภูชมดาว หนองน้ำใส อำเภอสีคิ้วครับ อาหารมื้อนี้ครับ เป็นมื้อที่อร่อยมากๆ แล้วก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆเลยครับ เนื่องจากว่าเราได้มีโอกาสมาเจอเพื่อนเก่าเราที่ไม่ได้เจอกันมาหลายสิบปีนะครับ น่าจะมากกว่า ยี่สิบ ปี ก็พี่ต้นนั่นเองครับ ย้ายมาตั้งรกรากอยู่แถวสีคิ้วหลายหลายปีแล้วครับ ก็วันนี้ครับพี่ต้นพอรู้ข่าวว่าพวกเราจะมาพักที่นี่ พี่ต้นก็ขอตามมาด้วยครับ และมื้อนี้นะครับ ก็เลยทำให้เป็นมื้ออาหารที่เรามีความสุขกันมากๆ เพราะเราได้พูดคุยเรื่องเก่าๆวีรกรรมเก่าๆในสมัยเด็กๆของพวกเรา มีความสุขกันจริงๆครับ และแล้ววันนี้นะครับ สงสัยคงต้องเมาน้ำเก๊กฮวยกันน่าดูทีเดียวเลยครับ หลังจากนั้นแล้วครับ อารมณ์ศิลปินก็เริ่มจะมาแล้วครับคุณผู้ชม
ย้อนหลังก็วันแห่งความรักนะครับ
ต้นนี้มันกินอะไรอ่ะ
ไหน
เนี่ย
เอ้า
ก็เขาทำของเขาทุกวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างอื่นไง
นี่ดีนะไม่มีคนอื่นมีแค่นี้เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวรับหลัง แอบซ้อมมาไหมเนี่ย You look wonderful tonight.
Tonight.
อืมคืนนี้
ช่วยทำมาหากินช่วยทำมาหากิน
สวยๆงามๆงี้ต้องเพลงนี้
Beautiful tonight.
ต้องมีโน้ต
ไหวครับ พี่เปียกสมมาที่มาสองขวดแล้วมาเปิดเนี่ย
ล้างมือยัง
เมาแล้วพี่ตุ๋ยเมาแล้วเป่าแซกแล้ว
Do I feel alright? And I say
คือคะแนนอะไรวะเนี่ย
you look wonderful tonight.
เป็นบอกว่าชวนมาฉลองอ่าอย่างว่าวาเลนไทน์อ่ะ
Alright. เดี๋ยวเปิดโพยก่อนจำเนื้อไม่ได้
ครับ
บรรยากาศได้ไหม
เลยไม่มีลูกไงมันจะร้องเป่าอยู่แค่นี้ Time to go home now. I have got my day. So I give her the car key. She helped me to bed. And then I tell her I turn out the light and say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. ถ้ามันแวะวนตรงไหนเธอ
คืนนี้ครับ อากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ พอมองไปด้านล่างหน้าผานะครับ เห็นแสงไฟระยิบระยับ เหมือนเดือนเหมือนดาวที่อยู่บนดินเลยครับ สวยงามมากๆครับ และแล้วงานเลี้ยงก็ต้องย่อมมีวันเลิกลาครับ เดี๋ยวเราคงต้องเตรียมเก็บข้าวเก็บของเก็บขยะไปทิ้งนะครับ แล้วก็เตรียมตัวเข้านอนครับ สงสัยครับคืนนี้พวกเมาเมาทั้งหลายแหล่เนี่ย สงสัยจะได้ซักแห้งกันบ้างแล้วล่ะครับ สวัสดีครับ ตื่นกันแต่เช้าเลยเหรอเด็กๆฮางู โอ้สวัสดีครับ Good morning เช้านี้ก็ได้กาแฟอาราบิก้าหอมๆร้อนๆจากร้านชากาแฟสดมาแก้แห้งกันครับ แล้วเดี๋ยวสักครู่ก็ไปรับประทานอาหารกันที่ภูชมดาวคาเฟ่กันต่อนะครับ เช้านี้ครับทางร้านจัดเตรียมอาหารมื้อเช้าก็จะเป็นไข่กระทะครับ แต่ดูแล้วหน้าตาเหมือน American breakfast ยังไงอย่างนั้นเลยครับ อร่อยมากๆครับ แล้วก็ตามด้วยอเมริกาโน่ส้มเย็นหวานหวานหอมหอมสดชื่นครับ โอ้โห แล้วเดี๋ยวสักครู่ครับจะไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมลานโดยรอบๆนะครับ พอขับรถมาจนถึงหน้าปากทางเข้าลานครับ ตรงข้ามกันครับ จะเป็นลานจอดรถครับ กว้างขวางมากจอดได้หลายสิบคันครับ และจุดนั้นครับก็จะมีห้องน้ำอีกหลายสิบห้องเลยครับ รวมถึงจุดซักล้างครับ ห้องน้ำนะครับจะมีที่จุดนี้จุดเดียวครับ พอขับรถเข้ามาในลานครับ ทางด้านขวามือเราจะเห็นเป็นลานเด็กเล่นนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นภูชมดาวคาเฟ่ครับ แล้วก็เป็นจุดลงทะเบียนตรงนั้นครับ ด้านหน้าคาเฟ่ครับก็จะเป็นโซน C ครับสำหรับกางเต็นท์ได้นะครับแล้วก็จะมีสระน้ำครับมีน้ำตกเทียมและตรงนั้นครับมีเมอร์ไลออนพ่นน้ำด้วยครับ ถัดจากโซน C ครับก็จะเป็นโซน D ครับติดถนนทางเข้าด้านหน้าเลยครับกางเต็นท์ได้ยาวตลอดแนวเลยครับ ถัดจากคาเฟ่เข้ามาด้านในครับก็จะมีถนนวนโดยรอบสำหรับเพื่อที่จะเอารถมาจอด drop ของสำหรับคนที่จะมากางเต็นท์นะครับขวามือสุดเลยครับก็จะเป็นโซน A ครับถัดลงมาด้านหลังคาเฟ่ก็จะเป็นโซน V แล้วก็จะมีลานทำกิจกรรมครับทั้งสามโซนนี้นะครับจะเป็นวิวที่อยู่ติดกับหน้าผานะครับวิวสวยงามจริงๆเลยครับ ถัดจากลานกิจกรรมครับก็จะเป็นโซน B ครับตรงนี้นะครับกางเต็นท์ได้หลายสิบเต็นท์เหมือนกันครับ สำหรับห้องน้ำที่นี่ครับมีหลายสิบห้องเลยครับแบ่งแยกชายหญิงด้วยครับห้องอาบน้ำก็จะเป็นฝักบัวแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นห้องสุขาก็จะเป็นสุขภัณฑ์แบบชักโครกครับแล้วก็มีจุดซักล้างให้ด้วยครับ
บ้านแล้วครับ อยากกลับบ้านแล้วครับ นอนสบายเหลือเกินเกินแมวแล้ว
โอ้หนูดาดา แล้วฮังว่าไปไหนอ่ะ โอ้ฮังว่าอยู่นู่นค่ะ
ก่อนจะเดินทางกลับครับก็ไม่พลาดเช่นเคยครับเก็บภาพสวยๆวิวสวยๆบรรยากาศสวยๆมาฝากคุณผู้ชมเหมือนอย่างเคยนะครับและแล้วเราก็ถึงเวลาที่ต้องจากลาแล้วก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับต่างคนต่างก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตของแต่ละครอบครัวนะครับยังไงก็แล้วแต่ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของเราอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีๆสาระดีๆจากทางเรานะครับและแล้ววันนี้ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบาย